โรงเรียนบ้านห้วยกระต่าย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่ หมู่ 8 ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2536 เป็นโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร ราษฎรเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงโปว์ มีฐานะยากจน โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 9 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2536 ขณะนั้นมีนักเรียน 58 คน มีครู 1 คน มีอาคารเรียนชั่วคราว 1 หลัง โดยชาวบ้านและครูร่วมกันสร้างขึ้น ปัจจุบันโรงเรียนมีอาคารเรียน 3 หลัง เป็นอาคารเรียนแบบถาวร 2 หลัง ได้แก่ อาคารแบบ สปจ.มศ. 5/2536 ได้รับจัดสรรในปีพุทธศักราช 2536 และอาคารเรียนแบบ สปช. 601/22 จำนวน 3 ห้องเรียน ได้รับจัดสรรในปีพุทธศักราช 2549 อาคารเรียนแบบชั่วคราวสร้างเองจำนวน 2 หลัง และอาคารประกอบจำนวน 1 หลัง มีบ้านพักครูสร้างเองจำนวน 7 หลัง หอพักนักเรียนจำนวน 1 หลัง ห้องน้ำนักเรียนจำนวน 2 หลัง ปีพุทธศักราช 2553 ได้รับจัดสรรโซลาร์เซลล์ขนาด 2 กิโลวัตต์ โดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ และบริษัท กสท.โทรคมนาคม จำกัดมหาชน ปีพุทธศักราช 2555 ได้รับการสนับสนุนโซลาร์เซลล์ขนาด 5 กิโลวัตต์ จากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ภายใต้โครงการจัดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์สำหรับโรงเรียนชนบท ต่อมาได้มีอาคารยูโซเน็ตจำนวนหนึ่งหลัง โดยเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2562 มีเจ้าหน้าที่ผู้ดูแล 1 คน มีคอมพิวเตอร์ให้บริการจำนวน 11 เครื่อง ในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านห้วยกระต่าย มีนางสาววิยดา ดำรงเมือง มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2563 โรงเรียนบ้านห้วยกระต่าย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 66 คน ชาย 37 คน หญิง 29 คน เป็นนักเรียนประจำพักนอน 6 คน โรงเรียนมีนักเรียนที่อยู่ในเขตบริการจำนวน 3 หย่อมบ้าน ได้แก่ บ้านห้วยกระต่าย บ้านห้วยแห้ง และบ้านแม่ละมาน้อย วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านห้วยกระต่าย จัดการศึกษาเพื่อมุ่งพัฒนาครูและนักเรียนให้เป็นคนดี มีความรู้คู่คุณธรรม และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 บนพื้นฐานการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญโรงเรียนบ้านห้วยกระต่าย ใฝ่ศึกษา มารยาทดี มีคุณธรรม ปรัชญาโรงเรียนบ้านห้วยกระต่าย อัตตนังธมยันติ สัพพตา ผู้ประพฤติดีย่อมฝึกตน สีประจำโรงเรียน ชมพูขาว อัตลักษณ์ของโรงเรียน ประพฤติดี มีจิตสาธารณะ เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสะอาด บรรยากาศดี วิถีพอเพียง อักษรย่อของโรงเรียน ห.ก.ต. โรงเรียนบ้านห้วยกระต่าย มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดจำนวน 9 คน ประกอบด้วย 1. นางกันทิตามณีธร ตำแหน่ง ครูคศ1 สอนระดับชั้นอนุบาล 2. นางกนกวรรณ สิงขรบรรจง ตำแหน่งครูคศ1สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 3. นางสาววรานุช เงี่ยงจาย ตำแหน่งครูคศ1สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 4. นายเกชา รักษาสินวนา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 5. นายพิทยาเจริญศรีเพชร ตำแหน่งพนักงานราชการ สอนระดับชั้นอนุบาล 2 6. นางสาวปัทยาเชื้อเถา ตำแหน่งครูอัตราจ้าง สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 7. นางสาวศรีจันทร์สุดสวยจำปี ตำแหน่งครูอาสา สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 8. นางสาวบุษบาผาติปรีชาชัย ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ 9. นายณทีสิโน ตำแหน่งนักการภารโรง